นี่นะครับ ลองดูแล้วก็คือกล้องก็ยังใช้ ปกตินะครับ ยังชัดเหมือนเดิม ที่มันเบลอก็คือ เลนหลังนะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำการ ทำความสะอาด ให้ชัดขึ้นไหม ผมก็ได้ ทำการลอกฟิล์ม เลนหลังออกนะครับ จะดูว่ามันชัดขึ้นไหม โอเค ชัดขึ้นมาหน่อยครับ อันนี้ ลอง เทียบดูเฉยๆนะครับ ยังไม่ได้ติดกาวอะไร โอเคครับ วิธีทำก็แค่นี้แหละครับ ขอบคุณครับ แล้วเราก็จะมาทำความสะอาดตัวกล้อง ฝั่งนี้ด้วยนะครับ แล้วผมก็จะทำความสะอาดด้านหน้ากล้องด้านหน้าด้วยนะครับ แต่ผมก็ต้องถอดตัวฝาตัวนี้ออกมา นี่นะครับ ผมก็ถอดด้านข้างล่างด้านหลังเสร็จเรียบร้อยแล้วเหลือแต่ ฝั่งด้านบน แต่ก็ต้องถอดเหมือนกันนะ นะครับ เราก็ถึงขั้นตอนตรงนี้แล้วนะครับ เราก็เอากล้องออกมาล้างนะครับผม เดี๋ยวเราไปล้างกันเลย นี่นะครับ เราก็ทำการล้างเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็จะไปเทสดูกล้องกันว่าชัดกว่าเดิมไหม ไปกันเลยครับ โอเคนะครับ นี่ ก็ได้ชัดขึ้นมาหน่อยนะครับ ประมาณสัก 20% ได้นะครับผม แต่ก็ถือว่าไม่เยอะเท่าไหร่